เรามาทำความรู้จักกันดีกว่านะครับว่า Double Day Campaign เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากไหน จริงๆ เชื่อว่าทุกคนน่ะสัมผัสกับคำนี้มาตั้งนานแล้ว Double Day Campaign จริงๆอ่ะมันก็คือวันช้อปปิ้งแห่งเดือน ไม่ว่าจะเป็นแบบ 11 11 12 12 นะครับ เป็นวันที่เราได้ซื้อของราคาพิเศษ ชาวนักช็อปอ่ะต้องชอบ เพราะว่าน่าจะรอคอยวันนี้อย่างแน่นอนเลย Double Day Campaign นะครับเกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศจีนนะครับ โดยแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่าง Alibaba เขาอ่ะอยากสร้างแคมเปญเพื่อกระตุ้นยอดขายในวันที่ 11 เดือน 11 ของคนจีน ซึ่งจริงๆ แล้ววันนี้ของคนจีนนะครับเป็นวันของคนโสดนะครับเขาก็เลยอยากคิดแคมเปญเพื่อกระตุ้นยอดขายสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนโสดนั่นเองนะครับพอเขาได้เริ่มทำแคมเปญมันกลับกลายเป็นประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ก็เลยเป็นต้นกำเนิดทำให้เขาหันมามองแล้วว่าวันที่ 11 เดือน 11 หรือ Double Day ต่อไปเนี่ยมันน่าจะมีแคมเปญอะไรที่กระตุ้นยอดขายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับในวันแรกของการทำแคมเปญ 11 11 หรือวันคนโสดของ Alibaba นะครับจริงๆมีร้านค้าเข้าร่วมเพียงแค่ 27 ล้าน แต่ว่าสามารถสร้างรายได้ได้ถึง 50 ล้านหยวนหรือประมาณ 250 ล้านบาท และจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับในส่วนของแคมเปญ Double Day เนี่ยยอดโตรวมทุกแพลตฟอร์มการซื้อขายมากกว่า 1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับมันทำให้เราได้เห็นแล้วว่าในวันที่เป็น Double Day ของทุกเดือนนะครับเป็นวันช้อปปิ้งแห่งชาติไปแล้ว ถึง Double Day จะเป็นแคมเปญที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่าก็อยากให้แบรนด์ระวังไว้นิดนึง เพราะว่าข้อ concern ที่เราจะมาเล่าให้ฟังข้อแรกนะครับตัว Margin เอง แน่นอนว่าพอเราพึ่งพิง Shopping Platform มันจะมีเรื่องของการหัก Margin ตามแพลตฟอร์มช้อปปิ้งต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้น ซึ่ง GP ที่มันเกิดขึ้นจากตัวยอดขาย เรายิ่งขายดีตัวส่วนต่างค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้น เราก็จะต้องยิ่งโดน GP ต่างๆ เนี้ยหักออกไปเยอะอย่างแน่นอน ข้อ 2 เรื่องการขาดข้อมูลหรือการได้รับข้อมูลการติดต่อจากทางลูกค้าโดยตรง เพราะเราจะต้องสามารถติดต่อกับทางลูกค้าได้ผ่าน ช้อปปิ้งแพลตฟอร์มเท่านั้น สิ่งที่เราจะรู้จากตัวช้อปปิ้งแพลตฟอร์มอ่ะเราจะทราบแค่ตัวออเดอร์หรือตัวสินค้าจะต้องส่งไปที่ไหน มันจะเป็น policy ของทางช้อปปิ้งแพลตฟอร์มที่จะต้อง mark up ตัวข้อมูลของลูกค้าอย่างแน่นอนเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้เราขาดการปฏิสัมพันธ์หรือความ loyalty ระหว่างแบรนด์กับลูกค้าไปนั่นเองนะครับผม อย่างในส่วนของข้อ 3 แน่นอนว่าพฤติกรรมลูกค้าในการซื้อสินค้าต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไป ลูกค้าก็จะรอคอยแค่ในส่วนของวัน Double Day ในการที่จะจับจ่ายหรือซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ซึ่งทำให้ความถี่ของการซื้อขายหรือว่าตัวแบรนด์นะครับอาจจะลดลงได้นะครับ แต่เราก็ยังมี solution บางอย่างมานำเสนอ ก็คือเริ่มเก็บข้อมูลลูกค้าโดยใช้ CDP หรือ Customer Data Platform เราจะทำให้ลูกค้าย้ายจากตัว Shopping Platform เนี่ยมาซื้อกับแบรนด์โดยตรงได้ยังไง คืออย่างแรกเลยที่โกพูดไปมันจะมีเรื่องของ GP คือต้นทุนที่เรา จะต้องเสียให้กับตัว Shopping Platform เราสามารถนำ cost ตรงนั้นนะครับมาลดสินค้าให้ถูกกว่าตัว Shopping Platform ที่เราขายอยู่บนนั้นได้ ก็จะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมาซื้อกับเราโดยตรง ข้อดีของที่ลูกค้ามาซื้อกับเราโดยตรงอ่ะอย่างแรกเลยเราได้ข้อมูลของลูกค้าอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรอีเมล 2 เราทราบได้ว่าออเดอร์ที่ลูกค้าซื้อกับเราเนี่ยซื้ออะไรไปบ้างแล้วซื้อเมื่อไหร่ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราสามารถรู้ได้เลยว่าลูกค้าของเราเนี่ยนิยมซื้อสินค้าในช่วงไหนเป็นพิเศษ หากเรามีการจัดโปรโมชั่นเนี่ยลูกค้ากลับมาซื้อไหมนอกจากในวัน Double Day หรือแม้กระทั่งง่ายๆเลยเราสามารถทำแคมเปญ Double Day เนี่ยให้กับลูกค้าเราเองโดยตรง โดยที่เราไม่ต้องเสีย GP ให้กับ Shopping Platform พอเราลดการพึ่งพา Shopping Platform ลงอะครับมันจะช่วยทำให้ความยั่งยืนหรือความเสถียรภาพของแบรนด์เนี่ยมันมั่นคงยิ่งขึ้น แล้วเราก็สามารถได้ Data ของลูกค้ามาเพื่อสามารถเอามา Upsell หรือ Cross Sell ได้ สามารถรู้ได้เลยว่าลูกค้าครับอยากได้แคมเปญอะไรจากทางแบรนด์ หรือสินค้าตัวไหนขายไม่ดีเราจะแก้ปัญหายังไงได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมที่สำคัญเลยเราไม่ต้องพึ่งการลดราคาแรงๆด้วย เพราะเราอ่ะมีความ loyalty จากลูกค้าที่มาซื้อกับเราโดยตรงนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าแคมเปญของ Double Day อะครับจะประสบความสำเร็จมากบน Shopping Platform แต่เราก็อย่าลืมว่าบน Shopping Platform เนี่ยมันไม่ได้มีแบรนด์เราแบรนด์เดียว และแน่นอนว่าคู่แข่งที่จะมาลงในสนามของแคมเปญ Double Day เนี่ยเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าสมมติว่าทางแบรนด์นะครับมีการแบ่งสัดส่วนที่มั่นคง มีการพึ่งพิงใน Double Day ครึ่งหนึ่ง แล้วก็พยายามดึงลูกค้าครับเข้ามาซื้อขายโดยตรงกับทางแบรนด์ ก็จะช่วยทำให้เราอ่ะบริหารจัดการแบรนด์หรือว่าตัวธุรกิจอะครับได้ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น และก็จะช่วยทำให้แบรนด์ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยู่เหนือกว่าคู่แข่งอย่างแน่นอนเลยนะครับ